ปัจจุบันปัญหาสังคมส่วนใหญ่เกิดจากการไม่เข้าใจกัน การเข้าใจผิดกัน การด่วนตัดสินใจ ทำให้สถานการณ์นั้นๆยิ่งเลวร้ายลง ฉะนั้นการมองให้รอบด้านอย่างเข้าใจ จะมีผลดีต่อตัวเราอย่างไร จะช่วยแก้ปัญหาสังคมได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามเทคนิคการมองรอบด้านอย่างเข้าใจได้ใน Big Story
น่าสนใจนะคะสำหรับประเด็น Big Story ในวันนี้ค่ะ พูดคุยกันค่ะ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงโสมรัตน์วิไลยุคนะคะ จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ แล้วก็อาจารย์ยังเป็นบรรณาธิการนะคะของนิตยสารแอดรามาด้วยนะคะต้อนรับอาจารย์ส้มกันค่ะ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่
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 ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ะ
อาอาจารย์พี่เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่ส้มขามาเอาเข้าประเด็นก่อนเนอะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงหนังสือสวยๆ อืมแอดรามา
ได้ค่ะ
แอดรามาของเราค่ะ
กันใช่ค่ะ แต่ว่า จริงๆแล้วมีคอลัมน์หนึ่งที่พี่ส้มเขียนใช่ไหมคะเรื่องของการมองรอบด้าน
อืม ใช่ค่ะ
อืม
อืมมันมันคืออะไรคะ แล้วมันทำได้ยังไงคะ
คือคือปกติเนี่ยจะเป็นคนเขียนไอ้คอลัมน์เกี่ยวกับธรรมะอยู่ตลอดเพราะว่าค่อนข้างจะ
อืม
อืม
ชอบเรื่องธรรมะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบที่จะใช้ธรรมะเอ่อช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าพูดคุยกันเรื่องธรรมะมันรู้สึกว่าสบาย
ค่ะ
อืม
ใจดี ทีนี้
ค่ะ
สาเหตุที่เขียนคอลัมน์เอ่อเรื่องนี้เรื่องมองรอบด้าน เพราะว่าบางทีเราเป็นคนสังเกตการณ์นะคะ แล้วเราก็เจอ
อืม
ความเข้าใจผิดอะไรอยู่บ่อยๆที่
อืม
อืม
ค่ะ
บางทีเนี่ยคนอาจจะตัดสินใจใครไปคนนึงว่าจริงๆแล้วคนเนี้ยไม่ดีนะ แต่จริงๆเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีผสมกันไป
อืม
ไม่มีใครที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าแย่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทุกคนเนี่ย
อืม
อืม
มีสองมุมอยู่แล้ว ทั้งดีและไม่ดี
อืม
เหมือนเรามองเหรียญนะคะคุณเกม
ค่ะ
คุณเกมมองด้านหัว
อืม
อาจารย์พีทมองด้านด้านก้อย
ก้อย
ก็จะบอกว่า
อืมก็เห็นว่าคนละ
อืม
อ่าเหรียญนี้คุณก็เถียงนี่ก้อยนี่ก็นี่
ด้าน อืม
เออเนี่ยก็เถียงกันอยู่อย่างงี้
นี่หัวนี่ก็ก้อย ซึ่ง
อืม
ไม่มีใครผิดเพราะว่ามันมีสองมุม
อืม
อืมอืม
นั้นเนี่ยบางคนที่เอ่อมองคนนึงว่าอย่างนี้อีกคนนึงว่าอย่างนี้ก็เถียงกันแทบตายก็ก็ไม่มีใครผิด
อืม
เพราะว่าเขาก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าการที่บอกว่าให้มองรอบด้าน
อ๋อ
เพราะว่าบางทีเนี่ยคนส่วนใหญ่เลือกที่จะมองคนในแง่ลบ
อื
มากกว่าแง่บวก
เออแปลกนะคะอาจารย์
ม
มันก็อาจจะแล้วแต่เอ่อแล้วแต่คนด้วยค่ะ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม ค่ะ
สังเกตดูว่าถ้าข่าวเป็นข่าวในแง่ลบ คนจะสนใจมากกว่าแง่บวก
ใช
อ
ลองสังเกตดูสังคมืสมัยนี้
่
ม
มักจะเป็นอย่างนี้ ใครที่ทำดีเราอาจจะอ่าอ่านอ่านแล้วก็เฉยๆแต่ใครที่
อืม ให้ความสนใจน้อยอืม
แย่โอ้อ่านแล้วแบบชอบอ่านอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
จามใหญ่เลยเป็นซีรีส์เลย
หรือเหมือนเหมือนเหมือนอย่างวิดีโอที่แบบว่าเด็กทะเลาะกันแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงก็มักจะได้รับการ
ใช่ ใช่ ค่ะ
forward
แชร์ไป
ใช่
อืม
เรื่อยๆอืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกทุกท่านว่ามันมันเป็นใช้ในกับชีวิตประจำวันที่ทำงานที่บ้านที่ไหนก็ได้คนใกล้ตัว
ค่ะ
อื
ก็ได้
ม
คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันมี
อืม
มุมได้มองได้สองมุม แต่มันอยู่
อืม
ค่ะ
ที่คุณจะเลือกมองแง่บวกหรือมองแง่ลบ ถ้าคุณ
อืม
อืม
มองแง่บวกคุณก็จะสบายใจแต่ถ้าคุณมองแง่ลบคุณก็จะหงุดหงิด
อืม
ยกตัวอย่างอย่าง
ค่ะ
อืม
เช่นเพื่อนที่ทำงานสมมติเพื่อนที่ทำงานเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบหน้าคนนี้เลยแล้วโอกาสที่เราจะมองเขาในแง่ลบมาสูง
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีดีในอีกแบบนึง
อืม
ถ้าเราไม่เปิดใจที่จะมองเขาเราก็จะมองเขาในแง่นั้นอยู่อย่างเดียว
อืมอืม ค่ะ
แล้วเราก็เราก็พูดพูดต่อกันไป
อืม
ปรากฏว่าคนนั้นกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาคนอื่นทั้งที่จริงๆไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้น
ของคนอื่นไปเลยอืม ค่ะ
อืม
แล้วเวลาทำงานเนี่ย
ค่ะ
แทนที่จะทำด้วยความสามัคคีช่วยเหลือกัน ก็กลายเป็นว่ามีอุปสรรค รู้สึกว่าไม่พอใจ
อืม
เอ๊ะทำไมคนนี้ แล้วก็กลายเป็น
อืมทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างงี้
ใช่กลายเป็นทำงานไม่ราบรื่น
อืม
อืม
แล้วก็คนที่ไม่ชอบก็จะไม่สบายใจเองเพราะนั้นมันก็เลย
อืม
อืม
กลายเป็นปัญหาทุกหย่อมย่าทุกวันนี้ที่ที่
ค่ะ
อ้อ
ทะเลาะกันก็คงจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราเราต้องฝึกเราตัวเราเองยังไงอะคะพี่ส้มให้บอกอะยกยกตัวอย่างนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าพี่ขับรถไปปื้นปื้นปื้นแล้วก็
เออนั่นน่ะสิ
อืม
มีคนมาเฉี่ยวรถอย่างเงี้ยแวบแรกของเราก็คือ
อืม
โมโห
ใช่อย่างเงี้ยแล้วจะฝึกยังไงอะคะแบบแบบเราเฮ้ยทำไมมาชนรถเรา
สงสัยจะเป็นประสบการณ์เมื่อสักครู่เลยหรือเปล่าคะมะไม่นะคะ
เออไม่เชิงค่ะ
คือ
ค่ะ
คือนี่เป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะที่ที่สมมติว่าคนเราเนี่ยจะโมโหแบบแรกบางทีบางทีพี่ก็
อืม อืม
อืม
เป็นก็โมโหเพราะว่าเอ่อด้วยความที่พอเนี่ยตัดหน้าเราเนาะโมโหปุ๊บจริงๆเขาอาจจะแบบกำลังจะต้องรีบไปโรงพยาบาลไม่
อืม เขาอาจจะรีบ
อ
แต่ว่าเขาอาจจะไม่
สบายก็ได้
ืม
รีบก็ได้ค่ะพี่ส้ม
ก็เป็นไปได้
เขาอาจจะเป็นคนแบบนั้น
ค่ะ
ก็เป็นไปได้แต่ว่าแต่ว่า
นี่เราต้องคิดไปใน negative ก่อน
แต่ว่าถ้าเราโมโหคนที่ทุกข์ใจคือเรา
อืม
อ๋
เออจริง
เพราะนั้นเนี่ยเพราะนั้นสิ่งที่จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้มากเวลาเราโมโหคือสติ
ออืมเครียดอยู่ในนั่นน่ะอืม
อื
เมื่อ
อืม
ม
ไหร่ก็ตามที่เรามีสติเหมือนตัวเช็คอารมณ์อะค่ะถ้าเราใช้สติเอ่อเราสติเช็คแล้วคุณกำลังโกรธแล้วคุณ
อืม
ค่ะ
อืม
โกรธเรื่องอะไรแล้วทำไมคุณต้องโกรธพอเรารู้ทันความคิดเราปุ๊บไอ้ความโมโหเนี่ยมันจะลดลง
อืม อ
พอลดลงปุ๊บเหตุ
อืม
ืม
ผลก็จะเข้ามาพอเหตุผลเข้ามา
ค่ะ
อืม
ปุ๊บเราก็จะคิดได้ละอ๋อทำไมอ๋ออย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แทนที่เราจะโมโหเราก็อาจจะหยุดความโมโหไว้แล้วใช้
หยุดก่อน
อืม
เหตุผลแทน
แล้วก็เหมือนรับรู้ว่า อ่ะ ฉันโกรธนี่
อ
ใช่
เออ
ืม
ใช่
ฉันโกรธเพราะอะไรนะเมื่อกี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอา
อื
ใช่
จารย์
ม
ใช่
ค่อยๆ เดี๋ยวมันจะเป็นอัตโนมัติของมันไปเอง
เพราะว่าเหตุการณ์ในสังคมส่วนใหญ่ที่มีเรื่องมีราวกันนะคะเป็นเพราะว่าสติคุมไม่อยู่คือเขาโมโห
ค่ะ อืม
หลายครั้งที่โมโหปุ๊บ
อืม
อ่าใช้ความรุนแรงบางคนก็ถึงกับเสียชีวิตแก้ไขไม่ทันเพราะว่าความ
อืมอืม
ค่ะ
โมโหแล้วความเข้าใจผิด
แล้วถ้าเผื่อว่าเป็นเราเองที่อยู่ณ
อืม
อืม
ตรงจุดนั้นเนี่ยที่แบบว่ามีการทะเลาะกันเสียงดังหรือว่าต่อว่ากันด้วยคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยเราจะทำยังไงคะพี่ส้ม
ต่อว่าเราหรือเปล่า
เราเออใช่ถ้าสมมติว่าอ่ะเขาว่าเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเรามีสตินะเราตามตัวเราทันนะว่าแบบเออไม่ไม่หงุดหงิดแล้วเงี้ยเราจะทำยังไงกับคนนั้นนะคะ
อืม อืมอืม
โอเค
พี่ส้ม
ทำยังไงกับคน
โอเค
อืม
นั้น
คือจริงๆเป็นเหตุการณ์หลายอย่าง
ทำ เอ๊ะนี่เป็นเหตุการณ์จริงหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่แต่ว่าคนเราเนี่ยต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้ว
<chuckles>
คือส่วน
อืม
อืม
ตัวนี่เคยเจอไม่รู้เป็นเพราะอะไร คือบางในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยบางทีมีคนเอ่ออาจจะคนผู้ใช้บริการจะโมโหเรื่องนึง
อืม อา ใช่ ๆ ๆ
แต่เสร็จแล้วพี่ก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นโดยบังเอิญเขาก็เห็นว่าเออเป็นเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีการเอ่อระบายบ้างโมโหบ้างพูดใส่เรา
อืม อืมอืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนั้นคือสติตามทันว่าโอเคเราไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังโมโห
ไม่เข้าใจอยู่
แล้วเขา
อืม
อืม
ก็กำลังโมโหอย่างมาก เขาบอกว่าน้ำเชี่ยวห้ามเอาเรือไปขวาง หรือว่า
อ่
อืม
ไฟเนี่ยห้ามเอาน้ำมันไปรดมันก็ยิ่งไหม้ใช่ไหมคะ
า อืม
อืม
สิ่งที่ทำได้คือรับฟัง รับฟังอย่างเดียวจริงๆนะคะคุณเกม รับฟังให้เขาใจเย็นลงก่อน
อื
อื
ม
แล้วพอเขาใจเย็นถึงจุดหนึ่งเรา
ม
อืม
ค่อยอธิบาย คือหลายครั้งมากอย่างอย่างมีคนที่เล่าให้ฟังเขาก็ยืน
บ่นใหญ่เลย
พูดอยู่ครึ่ง
พูด
เออ
ชั่วโมง
โอ้โ
โอ้โห
เราก็ฟังแล้วก็ค่ะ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 ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ความผิดเราหรอกแต่ว่า
ฮ อืม
พอฟังจบเขาขอบคุณเขาบอกขอบคุณครับที่ช่วยฟังผมตอน
อื
โอ้โห
นี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วเหมือนเหมือนมีคนรับฟัง
ม อื
<chuckles>
ม ๆ ๆ ๆ
แต่ปัญหาปัจจุบันก็คือว่าเวลามีคนมาว่าเรา เรามักจะโต้ตอบ
แล้วก็ลุยเลยอืม
อืมในทันท
แล้วพอ
ไม่ได้ใช่
ี
พอพอเราโต้ตอบปุ๊บมันก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยเพราะ
ไหมคะ?
ขึ้นไป
ว่าใช้
อืมๆ
เรื่อยๆอืม
อารมณ์ใส่กันมันก็จึงยิ่งบานปลาย
อื ม
นั้นเนี่ยเวลาใครว่าเราก็อารมณ์ทันเราอะอย่าโมโหโกรธอย่าตอบเขาแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
เงียบๆไว้ก่อนพอเขาอารมณ์เย็นปุ๊บเราก็
ค่ะ
อืม
อธิบายเขาฟังเราเรื่องมันก็จะจบ
อืม
อืม
ดี เพราะว่ายิ่งอาชีพบริการเนี่ยค่ะต้องเป็นอย่างนี้เยอะมากหรือว่าอย่าง
ค่ะ อืม
อืมๆ
บางทีเราเราตรวจคนไข้อาจจะรอเรานานอะไรเงี้ยเขาก็จะโมโหเราก็เข้ามาแล้วก็อาจจะขอโทษเขาก่อน
อืม อืม
เพราะว่ามันมีเหตุผลก็จริงๆเขารอนานจริงแล้วก็ขอโทษ
อืม อืม
ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะอารมณ์เย็นขึ้น แล้วเราก็จะ
อืม
อืม
ทำงานได้ราบรื่น
เพราะว่าเราก็เข้าใจเขาด้วยว่าจริง
ใช่ใช่
ๆ เขาก็อาจจะมีอย่างอื่นที่ต้อง
อืม
ใช่เขาเขาก็ต้องรอนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไปทำเนาะ อื
โนนะคะเรียกว่าเชื่อมโยงใช้ได้กับทุกๆสถานการณ์
มๆ ค่ะ
ทุกๆจุดเลยนะคะตั้งแต่จุดเล็กๆครอบครัวจริงๆต้องบอกเริ่ม
ใช่ใช่
อืม
ต้นแต่จุดตัวเองเลยด้วยซ้ำไป
จุดตัวเอง
อืม
นะคะแล้วก็ครอบครัวไปจนถึงเพื่อนร่วมงานแล้วก็สังคมด้วยแต่ทีเนี้ยเหมือนอาจารย์ส้มจะพูดถึงเรื่องของการมีสติเนี่ยจะเป็นที่มาของการที่จะช่วยทำให้เรามองรอบด้านได้มากขึ้นอันนี้คือใจใจความหลักสำคัญเลยไหมคะ
ค่ะ
คือสติเนี่ยทำได้ทุกอย่างจริงๆ
อาจารย์
นอกจากว่ามอง
อืม
อืม
รอบด้านเนี่ยระงับความโกรธ แล้วก็
อ่าระงับความโกรธ
อืม
ช่วยให้เรามี
อืม
ค่ะ
สมาธิก็ดี ช่วยให้เราสบายใจ
อืม
ช่วยเราสงบ คือช่วยทุกอย่างจริงๆนะคะ
อืม
หรือว่าช่วยลดความทุกข์ได้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งความทุกข์เกิดจากอะไรก็ได้
เออ
คือเมื่อเรามีสติปุ๊บมันจะทำให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ลืม
ค่ะ
แล้วก็ไม่คิดถึงกังวลถึงอดีตอนาคตอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสติก็ทำให้เรามองรอบด้านได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ใจเราก็
ค่ะ
อืม
ต้องฝึกมองบ่อยๆด้วย
อ๋อ
เหมือนเราจะตัดสินใจใครแล้วก็อ่าโอเคเราเราหัดมองรอบด้านนะเราลองคิดในมุมใหม่สิ
อ๋อ
ถ้าเราคิดในมุมใหม่คนที่เราเคยไม่ชอบเราอาจจะกลายเป็นชอบเขาก็ได้
อ
แล้วกลับกื
อืม
ม
ลายเป็นว่าการที่ทำงานแล้วมีปัญหากลับกลายเป็นราบรื่นก็ได้เพียงแต่เราเปิดใจเท่านั้นเอง
อืม ค่ะอาจารย์ส้มแต่คำว่าสติเนี่ยมันเป็นคำที่ค่อนข้างจะเป็นนามธรรมมากๆเลยนะคะอาจารย์
อืม อื ม
หลายๆคนบอกว่าฝึกสติคืออะไรมันคือการนั่งสมาธิฝึกสมาธิหรือเปล่า มันมันมันจะแปล
มันคืออะไรใช่ไหม
ให้
อ
คะ
มันขยายความให้มันเป็นืเป็นภาพที่ชัดได้ยัง
ม
พูดเป็นภาษาทั่วไปแล้วกันนะคะ
ไงบ้างคะ ค่ะ
คือคือคือการฝึกสติเนี่ยนั่งสมาธิก็คือนั่งสมาธิ
อืม
สมมติว่านั่งสมาธิเนี่ยเป็นขั้นตอนเบื้องต้นหรือขั้นตอนแรก คือ
อ๋อ
คือสมาธิเนี่ยอย่างเช่นคุณเกมหรืออาจารย์พิษดูนั่งนั่งนั่งเรียน
อืม อื
อ่า
หนังสือ คุณมีสมาธิใน
ม ๆ ๆ ๆ
มี
การเรียนไหม
ค่ะ
สมาธิ
มี
ก็คือ
อืม
ค่ะ
จบมีสมาธิ แต่สติหรือปัญญามันมากกว่านั้น
ค่ะ
ก็คือเวลานั่งสมาธิหรือนั่งเขาเรียกว่านั่งวิปัสสนาคือถ้าเกิดว่าคุณนั่งไปถึงจุดหนึ่งคุณจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าระลึกรู้ถึงปัจจุบันน่ะแล้วคุณจะเริ่มเข้าใจปัญหา
อืม
อืม
ต่างๆที่คุณมีในวันนั้นๆน่ะ
อืมอืม
อย่างเช่นตัวเองมีทุกข์เนี่ยพอมานั่งสมาธิหรือนั่งวิปัสสนา มันจะเริ่มรู้แล้วว่าสาเหตุทุกข์คืออะไร แล้วเราควรจะแก้ยังไง
อืม อืม
อื ม
แล้วพอเรารู้ปุ๊บเราก็จะคลายความทุกข์นั้นลง
ค่ะ
เออแล้วเราก็หัดใช้สติให้ให้เหมือนตัว
อืม
checkpoint อะเหมือนกับเช็คแล้วตอนนี้คุณรู้สึกงี้เพราะอะไร
อืม
แล้วคุณควรจะแก้ยังไงคือใช้
อ๋อ
อืม
เออชอบมาก
ปัญญาร่วมกับสติอะไรประมาณ
อื
ค่ะการ
นี้ค่ะ
ม
checkpoint นี่สำคัญนะคะอาจารย์
เออ
ใช่
หยุดก่อนบางทีโมโหอย่างนี้แบบขับลงขับรถ
เออใช่ๆๆ
หยุดก่อนนี่ฉันโกรธนี่ฉันโกรธแล้วค่อยคิดไปทีละอย่างว่าโกรธเพราะอะไรนู่นนี่นั่นนี่
อืม
ใช่
อ
ต่อไปเรื่อยๆ
พอพือบางที
ม
เออ
เราโกรธเราหงุดหงิดทั้งวันเราไม่รู้เรื่องอะไรพอเรามาคิดปุ๊บอ๋อเราหงุดหงิดเรื่องนี้อ้าวแล้ว
อืม
เออ
ทำไมเราต้องหงุดหงิดมันเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย
เออ ไม่น่าจะต้องหงุดหงิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่ใช่แล้ว
นะคะอืม
อ ๆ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 
มันมันมันจะค่อยๆคลายเหมือนแก้ปมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม เราต้องฝึกนานไหมคะพี่ส้ม
อืม
แล้วแต่คน
กว่าที่เราจะชิน
แล้วแต่คนจริงๆก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังฝึกอยู่
เสียงที่ถามนี่เริ่มท้อแล้ว <chuckles> จะได้ไหมเนี่ย Day one
<laughs> อย่าให้ถึงอย่าคันถึงขนาดนั้นเลยค่อยๆยังไงคะอาจารย์
คือจริงๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตัวเองจะฝึกไปมากหรือเก่งหรืออะไรนะคะ แต่ว่าพอดี
ค่ะ
อืม
ชอบที่จะฝึกและพยายามอยู่
อื
ก็คือต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
ม ๆ ๆ
ถามว่านานไหมแล้วแต่คนจริงๆก็
ค่ะ
อืม
เอ่อถ้าเรามีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะฝึก
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามทำทุกวันอย่างเงี้ย อย่างอย่างสวดมนต์นั่งสมาธินั่งวิปัสสนาอะไรประมาณนี้ทำทุกวันให้เป็นนิสัย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะเริ่มเปลี่ยนได้จริงๆ อย่างคนบางคนอารมณ์ร้อนก็จะกลายเป็นเย็นลง
อืม
คือเห็นได้จากคน
อืม
อืม
ใกล้ตัวที่เราพยายามจะโน้มน้าวให้เขาเริ่มทำ
ค่ะ
ความที่เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนก็จะเริ่มเย็นลงเย็นลง ก็เริ่มใช้เหตุผลมากขึ้น
อื ม
เริ่มมีความสุขกับชีวิตรอบตัวมากขึ้นซึ่งเหมือนนำมาทำก็จริง
อืม
แต่ว่ามันมันก็ work จริงๆ
อืม
อื
อืม
แต่ว่าเราจะบอกเขาทำไม่ได้
ม
เราทำให้ให้เขาเห็นก่อน
ค่ะ
อืม
เขาก็ทำ
ทำให้เขาดู
อ
ตาม
เออนะคะอาจารย์ส้มค่ะและอย่างที่เราบอกกันไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะว่าอาจารย์เป็นบรรณาธิการของนิตยสารแอดรามา
ืม อ้อ ใช่ ค่ะ นี่มีอีก มีอีกเล่มด้วยนี่
เคยเอามาคุยในรายการพบหมอรามาของเราหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยในแอดรามาก็จะมีคอลัมน์ของอาจารย์ด้วย
ค่ะ อื
ใช่ค่ะ
นะคะอาจารย์นำเสนอในมุมยังไงคะในเรื่องของการที่จะมองรอบด้านที่อาจารย์
ม
โอเค
นำเสนอมาตลอด
ก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวโฆษณาหนังสือเล็กน้อยใช่ไหม
นี
ค่ะ
หนังสือเล่ม่นี้ฟรีนะคะ ฟรีแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ด้วย
ฟรี
ดาวน์โหลดเป็น e-book electronic book ก็ได้
อ๋อ
แล้วในหนังสือก็จะมีหัวข้อมากมายหลายอย่าง
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้คนอ่านเนี่ยเบื่อเกินไปใน
ค่ะ
อืม
วิชาการ เราก็
ค่ะ
ใช่
เลยแทรกธรรมะเข้าไปด้วย ก็จะมีหน้าธรรมะด้วย
อ๋อ
นี่ไงหน้านี้ ธรรมะในการทำง
น่านี่อาจารย์พิช
ใช่ค่ะ
านใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นธรรมะในการทำงานนี่เป็นอีกบทหนึ่งนะคะ
อืม
นี่ก็
แต่
ค่ะ
เป็นธรรมะในการทำงาน
ว่าก็จะมีมีหลาย หลาย หลายเรื่องที่พี่ส้มเขียน
หลายเรื่อง
แต่ก็จะเกี่ยวข้องกันเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ส่วนใหญ่จะเป็นธรรมะใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็จะมี
ค่ะ
อืม
เป็นคอลัมน์เรื่องการท่องเที่ยวก็มี
อื
อ๋อ
ม
การทำอาหารก็มีทำอาหาร healthy เพื่อ
ค่ะ
อืม
สุขภาพ
ค่ะ
หรือเป็นเรื่องดีๆที่เกี่ยวกับคนในโรงพยาบาลเราก็เอามา
โอ้โฮ อ
อืม
ลงด้วย
ืม
อย่างเขาเจอ
นี่ชอบอัน
นะคะ
คนไข้
เนี้ย Behind the scene
ค่ะ
ในซีนจะเป็นเบื้องหลัง อย่างเช่นสมมติเป็นไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่ทุกทุกอย่างนะคะเขียนได้หมดทุกทุกแผนก
อืม ค่ะ
อ๋อ
การพยาบาลหรือว่าคุณหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะมีอย่างเรื่องนี้เนี่ยชื่อน่ารักเลยค่ะ
ค่ะอาจารย์พีช ชูให้ดูนิดนึง
ใช่ใช่เรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเอ่อคนเขาเขาเจอว่าคนไข้เนี่ยมี
ค่ะ
อืม
ทุกข์ค่อนข้างเยอะ
เยอะมากเลย
อืม
แล้วบางทีเราเนี่ยรู้สึกว่าเราอ่ะมีทุกข์
อ
แต่ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ืม
เนี่ยบางทีเนี่ยทุกข์ที่เราคิดเนี่ยน้อยกว่าคนไข้เยอะ
อ๋อ ค่ะ อืม จริง
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
จริงจริง
เนี่ยบางทีเวลาเราจะทุกข์ใจหรืออะไรเนี่ยปรากฏว่าเราเราหายเลยเพราะเราเห็นคนอื่นที่เขาก็แย่กว่าเรา
อืมอืม จริงๆนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของการมองรอบด้านด้วยเนอะ
อืม
ใช่ค่ะใช่
น่าสนใจมากๆ
อืมอืม
คือบางคนมองตัวเองว่าฉันแย่มากแล้ว
นะคะ
ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราท้อจนบางคนก็ฆ่าตัวตายหรืออะไรก็มี
ใช่ อื ม
ของอาจารย์พีชเป็นฉบับเดือนอะไรคะ ของเกมเดือนพฤษภาคม
ของ อาจารย์พีทเป็นฉบับเดือนมีนาคมค่ะ
น่าจะมีนามีนาคม
แสดงว่าทุกสองเดือนเหรอคะอาจารย์
วันปีหนึ่งอ๋อสองเดือนออกหนึ่งเล่ม
ใช่ออกทุกสองเดือนออกหนึ่งเล่มค่ะ
อ๋อ นะคะ แล้วก็คุณผู้ชมไปดาวน์โหลดได้โดยที่เป็นแบบเหมือน
อืม ค่ะ
electronic book เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ที่เว็บไซต์อะไรคะอาจารย์ส้มคะ
ก็ตอนนี้กำลังปรับปรุงเว็บไซต์อะค่ะ แต่ว่าถ้าเข้าไปใน
ค่ะ
Google แล้วคีย์คำว่า at
อื
at
rama at sign นะ
ม
rama assign
คะ แล้วก็ rama มันก็จะขึ้นมา
ค่ะ แบบนี้นี่
อืม
แบบนี้เลยค่ะ
นี่นะคะใช่ใช่
ใช่ แล้วก็มี Facebook ด้วยค่ะ
ค่ะ
Facebook ด้วยนะคะ
ใช
อย่างฉบับของเกมเนี่ยเดือนพฤษภาคมนี่นะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
่
จะมีเรื่องของการแช่ยาไว้ในตู้เย็นเนี่ยดีหรือเปล่านะคะเคล็ดลับในการป้องกันแสงแดดนี่นะระยองฮีคืออะไรคะอาจารย์
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปเที่ยวระยองค่ะ มี
อ๋
อ๋อนี่ไงที่บอกว่าไปเที่ยว
คนไปเที่ยวระยอง
อ
ระยอง
เล่มนี้เล่มนี้
จะบอก
เล่มนี้ไปเที่ยวสถาบันการแพทย์จักรีนฤ
อ๋
ใช
บดินทร์นะ
่ ใช่
อ
แนะนำให้รู้
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นการท่องเที่ยวระยอง
อุ้ยสวยสวยค่ะ
โอ้โห มีภาพสวยๆแบบนี้
นี่แต่ชอบคอลัมน์นี้นะ คอลัมน์นี้บอกว่ารู้ไว้ก่อนไปนอก โดยหนูโนโกอินเตอร์นี่น่ารักมากเลยอะค่ะ
อืม ไม่
ใช่
มีวิธีการเตรียมตัวด้วยค่ะ
ค่ะ
นั่งเครื่องบินไป
อืม
นานๆอย่าง
โอ้
ซึ่งซึ่ง
นี้
โห
เราจะมีการเปิดตัวหนังสือนะคะ ก็เชิญท่านผู้สนใจได้วันที่
ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ยี่สิบสี่ สิงหา
ยี่สิบสี่สิงหา
ยี่สิบสี่สิงหาค่ะ
อาจารย์คะแล้วเราวางแผนว่าเราจะที่บอกว่าเราจะแจกฟรีนี่คือเราจะแจกกันตรงไหนยังไงคะ
จริงๆเนี่ยแจกตามโรงเรียนโรงพยาบาล คือส่งไปให้เขา
อ๋
อืม
เลยนะคะ
อค่ะ
แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปที่อยากได้ส่วนใหญ่ก็จะคือดาวน์โหลดเอา
อืม
อื
หรือไม่ก็จริงๆเนี่ยที่โรงพยาบาลก็วางแจกอยู่ตามจุดต่างๆของ
ม
ก็คือถ้าอยากได้กลับไปอ่านที่บ้านก็หยิบติดไม้ติดมือกลับไปได้
โรงพยาบาล ต้อง ใช่หยิบกลับไปได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสื่อสารที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ทุกแง่มุมเลย
อืม
เรื่องของการดูแลเรื่องยาอาหารการกินท่องเที่ยวทำให้จิตใจสุขสบายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการฝึกจิตใจ
ใช
การตั้งสติการมีสมาธินะคะที่จะอยู่ในคอลัมน์หลายๆคอลัมน์ของแอดรามาคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปดูได้ แล้ววันนี้เนี่ยเราได้แง่คิดดีๆนะคะจากอาจารย์ส้มค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมรัตน์วิไลยุคนะคะภาควิชากุมารเวชศาสตร์ที่ทำให้เราได้ลองฝึกนะคะในเรื่องของการตั้งสติและมองให้รอบด้านนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ส้มค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้านางทาสก็มาสินะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
อ่ะใช่ค่ะ